สวัสดีครับ พบกับร้านยางขอบประตูอำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ยางขอบประตูเรามี2แบบนะครับ มีแบบ2ชั้นแล้วก็ชั้นเดียวนะครับ วันนี้จะติดตั้งของ D-Max ปี 2010 4 ประตูนะครับ รุ่นนี้เราติดอยู่ที่ 2,000 บาทถ้วนนะครับ คุณสมบัติของยางก็คือ ช่วยลดเสียงจากภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ เวลาเราวิ่งไป ห้องโดยสารมันจะเงียบลงนะครับ แล้วก็ช่วยกันน้ำด้วยนะครับ อายุการใช้งานของยางก็นานนะครับ อยู่ได้นาน พอๆกับยางที่ติดมากับตัวรถนะครับ ก็คือใช้ไปเรื่อยๆ วิธีติดตั้งก็ง่ายนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งไปติดตั้งเองได้นะครับ เราส่งให้แบบเก็บเงินปลายทางนะครับผม ยางตัวนี้จะใส่ร่วมกันนะครับ ใส่ร่วมกันได้หลายรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหา เรื่องเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสาร ก็สั่งไปติดตั้งเองได้นะครับ หรือว่าจะมาที่ร้านก็ได้นะครับ ร้านเราอยู่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ